หนักหัวไผ ของใจกะทักมา อย่ามาชี้แชวแถวนี้ ว่าแต่ผู้อื่นบ่ดี มาลองบนตีกันตั้งไป เราคนก็ยิ้มยิ้มปากว่าสนใจดอกสิ่งหนักหัวไผ เงินคนที่ใส่จังซีว่าสนบ่ฮิสิ่งหนักหัวไผ เอาให้ไปบ่ดีกับสร้างเจ้าตีมันหนักหัวไผ ใส่ชีวิตแบบนี้กับสร้างเจ้าตีมันหนักหัวไผ เราคนก็ยิ้มยิ้มปากว่าสนใจดอกสิ่งหนักหัวไผ เงินคนที่ใช้จังซีบ่สนบ่ฮิสิ่งหนักหัวไผ เบาให้ใครบ่ดีก็สร้างเจ้าตีมันหนักหัวไผ ใช้ชีวิตแบบนี้ก็สร้างเจ้าตีมันหนักหัวไผ ของใจก็ทักมา อย่ามาชี้แจง ถามใจน้องเป็นคนจองได้บ่ถามใจน้องเป็นคนจองได้บ่หัวใจของเจ้าอย่าหนักใจใส่มันตอบไอ้บ้างไอ้บ้างได้บ่น้องสาวตอบไอ้บ้างได้บ่น้องสาวเจ้าผู้สาวบ่แม่นว่าเปรียบส่วนเมื่อบา ยืนยันว่าผ่านแล้วถูกตาแก้วมองหาจนหัวใจสะท้านแม่นเจ้าละคือผู้สาวในฝันแม่นเจ้าละคือผู้สาวในฝันยิ้มส่งเจ้าละจนว่าหลงทาง เจ้าคือมาสดสาวกันอายเฮือเกียรติสันยอดแก้วบ่เบื่อก็เราท้องแป้งบ่
เสียงจากเวทีทำการแสดงสดหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับแฟนๆครับ สวัสดีทักทายแฟนคลับแฟนเพลงด้านหน้าเวทีครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะครับที่กำลังเดินทางเข้าสู่ลานคอนเสิร์ตพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่อยู่บริเวณรอบๆที่ทำบุญอยู่บริเวณพระอุโบสถหลังใหญ่นะครับพี่น้องครับเสร็จจากการทำบุญนะครับพี่น้องกับสีใดเข้าสู่ สถานที่ณลานตรงนี้ครับจับจองหมองนั่งนะครับเตรียมจับจองบันนังนะครับที่สีชมการแสดงของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับในช่วง3 ทุ่มตรงโดยประมาณครับพี่น้องตอนนี้นะครับมาหลายนะครับลังไหลกันเข้ามาพี่น้องกะ เตรียมตัวนะครับผมเสื้อผ้านะครับผ้าห่มเสื้อผ้าหนาๆนะครับโต้ลมหนาวล่อให้กำลังแรงใจหมู่ลูกหมู่หลานอีแม่เฮ้านะครับด้านหน้าเวทีตอนนี้นะครับหาเข่าหาน้ำมาสู่กันกินนะครับเข้าสู่ด้านหลังเวทีมาถามข่าวลูกหลานทีมงานหมอลำเสียงวิหกนะครับมาถามข่าวทีมงานศิลปินพระเอกนางเอกทีมงานแดนเซอร์เฮ้าเอาขนมข้าวต้มนะครับห่อเข่ามาฝากหมู่ลูกหมู่หวานนะครับขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันครับขอบคุณเอ่ยอายแฟนคลับแฟนเร่งนะครับผมพี่น้องจากหลายๆสถานที่นะครับหลายๆหมู่บ้านนะครับที่เดินทางมาฮอดแล้วเมื่อนี้พี่น้องครับอยู่น้ำกันจนว่าฮอดสอดแจ้งนะครับผมเบิ่งลำเลืองต่อก่อนจนว่าฮอดเตยล่านะครับ ขอบคุณน้ำแน่กันละกันครับพี่น้องทาง จากบ้านหัวขัวนะครับพี่น้องเจ้าภาพนะครับผมเขามาด้านหลังเวทีมือนี้เพิ่นมาเส้นสัญญา 21 กุมภาปีหน้านะครับผมปีหน้านะครับผมบุญพเวทใหญ่บ้านเพิ่นนะครับขอบคุณอีพ่ออีแม่เข้าเขามาเฮ็ดสัญญามาจำนะครับในฤดูกาลหน้าลูกหลานก็สิได้ไปเล่นในพี่น้องได้เบิ่งกันขอบคุณนะครับหลายๆคิวงานขอบคุณการสอบถามเขามานะครับมือนั่นมือนี่ปีนั่นปีนี้ว่างบอนะครับผมนี่คือความภูมิใจนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีเฮ้านะครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรหมอลำลูกหมอลำหลานพี่น้องโดยแท้ถิ่นกำเนิดอยู่อำเภอกูแก้วจังหวัดอุดรธานีเมื่อนี้ถือว่าได้มารวมบุญใหญ่พี่น้องเป็นบุญเป็นกุศลก็ได้มาฉลองน้ำพี่น้องถือว่าพี่น้องเฮ็ดบุญใหญ่ลูกหลานก็ได้บุญได้อิ่มบุญน้ำนะครับได้นำผลงานมาฝากพี่ตอนน้องฝากทีมงานเฮาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีพ่ออีแม่กันแล้วกันครับทางคณะกรรมการนะครับประชาสัมพันธ์ไปยังทีมงานคณะกรรมการการจัดงานนะครับผมซึ่งช่วงนี้นะครับกับพร้อมแล้วนะครับทุกๆระบบเตรียมความพร้อม 100% นะครับที่สีทำการแสดงอีพอเข้าตาพร้อมแล้วเชิญด้านหลังเวทีนะครับคณะกรรมการเชิญด้านหลังเวทีที่จะทำพิธีเปิดการแสดงในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณมากๆครับ
แวะด้วยจ้า ว่า มาใหม่มาหาก็เดี๋ยวเลยก็ เอาก็ว่าใส่ กันสลัดบ่ โอ้ยเฒ่าสิตายแล้วยังมางามๆมาขอมืออยู่ โอ้ <laughs> อ่า โอ้ยคิดว่าเขาสิเอาสมบัติเฒ่าถึงขนาดนี้แล้วนี่ คิดตัวครับ ว่า มันเที่ยวหิวได้ติ อืม ตาเขาความ
ชื่อ
สมัยคุณเหมือนได้กันไม่ได้ดอก เอามาพูดได้เขาก็ลุกขึ้นเต้นมันเนาะ
พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงด้านหน้าเวทีหมอลำเสียงวิหคตอนนี้ครับพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วอยู่ลานคอนเสิร์ตแห่งนี้ครับ
เจ้าจะมาเบิ่งอันเขาคุยกัน สมัย
แฟนๆครับตอนนี้นะครับทีมงานท่านคณะกรรมการครับพร้อมแล้วที่จะทำพิธีเปิดบนเวทีแห่งนี้เสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณพ่อพิธีกรประจำงานในวันนี้ครับ
ปรบมือแล้วแน่
ขอกราบนมัสการ หลวงพ่อพระครู วินิต คุณวัฒน์ เจ้าอาวาส เจ้าคณะอำเภอ หนองวัวซอ พระคุณเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง ขอกราบเรียน พี่น้องผู้ที่มาชมการแสดง หมอลำ ทุกท่านด้วยความเคารพ วันนี้ถือว่าเป็นคืนสุดท้าย ในงานฉลองอุโบสถ ของวัดสามขาสันติสุข นะครับซึ่งได้เริ่ม กิจกรรมงานบุญแห่งนี้มาตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 จนกระทั่งถึงวันนี้ 4 มกราคม 2568 นะครับซึ่งแต่ละคืนที่ผ่านมานั้น ได้มีการมีมหรสพมีการแสดงหมอลำคณะต่างๆที่ผ่านมา ในวันนี้นั้นเป็นหน้าที่ของคณะ นพ พงศกร ถูกต้องไหมครับ
เฮ้ย
ดังนั้นทุกท่านที่มารอมาดูมาชมอยู่ในขณะนี้ ผมขอเรียนว่าในวันพรุ่งนี้วันที่ 5 เดือนมกราคม 2568 นั่นเป็นวันสุดท้ายเป็นวันปิดงาน เป็นวันปิดงานของการฉลองอุโบสถนะครับช่วงเช้านะครับขอประชาสัมพันธ์ก่อนว่าช่วงเช้านั้นก็จะเป็นการ ทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ จากนั้นก็จะเป็นการทำบุญ นะครับทอดผ้าไตร ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของศาสนาในเรื่องของการ ในเรื่องของที่เราทำกิจกรรมต่อเนื่องกันตลอดเวลาจนกระทั่งถึงเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระ ภิกษุสงฆ์ เวลา 13 นาฬิกากิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในวันพรุ่งนี้จะเป็นพิธีปิด นะครับโดยท่าน เจ้าคุณ เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส เวลาเสร็จสิ้นก็จะประมาณ 16 นาฬิกาก็ขอเชิญชวนบรรดาพุทธศาสนิกชนที่เคารพรักทุกท่านมาร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน เป็นปกติ นะครับเป็นปกติ ในการที่จะร่วมกิจกรรมในเรื่องของการแสดงมหรสพต่างๆนั้น จะต้องมีการเปิดเวทีเปิดการแสดง โดยท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้มีเกียรติ ผู้ที่จะมาทำความรู้จัก มาพูดจา พบปะพูดคุยขอร้อง ในเรื่องของการรับชม ให้มีมารยาทในการรับชม นะครับ ดังนั้นโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ท่าน คณะกรรมการฝ่ายต่างๆเรียนเชิญครับผมผู้นำเวทีครับผมจะได้แนะนำ ให้ พี่น้อง ได้รู้จัก นะครับให้พี่น้องได้รู้จักว่าเป็นใคร อย่างไร ในวันนี้นะครับเรียนเชิญครับ ครับ ผมขออนุญาตแนะนำ จากด้านซ้ายมือของผมนะครับ เรียนเชิญ ก็ขอเรียนแนะนำให้ท่านรู้จักกับท่านผู้ใหญ่สุพลตาพิมพ์ครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลหนองบัวบาน ท่านที่สองนะครับผู้ใหญ่บ้านคนสวยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านสุภาพรศรีบุญเรืองนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7ท่านต่อมา ท่านผู้ใหญ่สิริวัลวงต้นครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ครับ ท่านต่อมาครับ ท่านผู้ใหญ่พรชัยโลหนะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4ครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4ท้ายสุด ฝั่งโน้นนะครับผู้ใหญ่อิสเลศเวชบรรพตผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่9หนองบานครับ ท่านต่อมาครับ ผู้ใหญ่อังคารยอดคีรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3นะครับ และอีกท่านหนึ่งก็คือ วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางสถานีตำรวจภูธร อำเภอหนองวัวซอ ได้จัดกำลังได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับอปพรในพื้นที่มาพื้นที่ทำการรักษาความสงบโดยการนำของท่าน ร้อยตำรวจเอกยุทธนาบุญรักษาครับ ครับ ผู้ที่จะประกอบพิธีพูดคุยกับพี่น้องในการเปิดงานในวันนี้นั้นก็คือท่านกำนัน ตำบลหนองบัวบานครับท่านวินุตวิมุตติกรพันธ์โอกาสนี้ขอได้เชิญครับ
กราบนมัสการ หลวงพ่อ วินิตคุณวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอหนองวัวซอ เจ้าอาวาสวัดบ้านสามขา ก็ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายนะครับของมหรสพ ผ่านพ้นมาแล้ว4 คืน รู้สึกว่า ดีครับบ่มีการทะเลาะวิวาทกัน คืนนี้ก็เช่นกันเนาะครับอยากให้ เป็นดังที่4 คืนที่ผ่านมา แต่ฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะครับ เป็นเจ้าภาพที่ดีผู้มาชมในงานนี้ ให้ชมด้วยความสงบเนาะครับ ผมมีอย่างไรเนาะครับขอเปิดงานณบัดนี้
ขอบคุณครับ ทุกวันพี่น้องที่เคารพครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงในคืนที่1 2 3 4นั้น พี่น้องประชาชนที่มารับชมไม่มากมายเท่าขนาดนี้นะครับ วันนี้ขอน้อมรับขอขอบคุณผมคุณครูชเวงศักดิ์ทองดีนะครับข้าราชการบำนาญ นะครับ เป็น ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลหนองบัวบานวันนี้มีโอกาสได้มาพบปะกับพี่น้องเป็นผู้แนะนำท่านคณะกรรมการต่างๆโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณครับเรียนเชิญครับ เชิญครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องราวที่ คณะ วงดนตรีหมอลำของเราจะได้ร่วมให้ความสำราญ กับพี่น้องทุกคน จากณเวลานี้จนกระทั่งถึงเวลา 6 นาฬิกาขอกราบขอบพระคุณครับ
ในนามหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังทีมงานท่านคณะกรรมการคุณพ่อผู้นำเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรวมไปถึงคุณพ่อพิธีกรในค่ำคืนนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับที่ให้เกียรติบนเวทีหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในการเปิดทำการแสดงในค่ำคืนนี้ครับ พี่น้องตอนนี้นะครับอยู่บริเวณสถานลานบุญนะครับพี่น้องอยู่บริเวณอุโบสถนะครับเสร็จจากการทำบุญก็เดินทางเข้าสู่ร้านคอนเสิร์ตนะครับลูกหลานหมอลำด้านหลังเวที standby แต่งโตนะครับเตรียมตัวรอทำการแสดงทาพี่ทาน้องนะครับทาพี่ทาน้องที่น้องผู้เฮ็ดบุญแล้วนะครับผมอยู่ด้านพุ่นเพิ่นกะทยอยมานะครับพี่น้องบางคนนะครับเพิ่งเดินทางมาถึงมาจากทางไกลทางไกลนะครับตอนนี้ถือว่าได้ร่วมบุญทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่เข้านะครับเพิ่นกะได้เตรียมการนะครับที่สีเอาบาทเอาคุเขามาด้านหลังเวทีนะครับผมมาไว้ให้มูลูกมูหลานทีมงานพระเอกเข้าในช่วงของตลกพักเบรกนะครับกะสิได้ออกไปหาพี่หาน้องถือว่าเป็นสะพานบุญอีกด้านหนึ่งนะครับขอบคุณทีมงานพ่อผู้ใหญ่กันแล้วกันครับพี่น้องทั้งบ้านหัวขัวนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จากหลายบ้านนะครับเขามาด้านหลังเวทีมาเซ็นสัญญานะครับผมในบุญพเวทนะครับ21 กุมภาพันธ์ปี 69 ขอบคุณนำกันละกันเด้อพอเด้อแม่เด้อนะครับให้ลูกหลานได้มาเล่นให้พี่น้องทางหนองบัวซ้อเฮาได้มวนได้ซืนกันนะครับเอาเป็นว่าในช่วงนี้นะครับก่อนที่สิทำการแสดงเนาะ ทำการแสดงนะครับผมปกติกันสิ3 ทุ่มพี่น้องแต่ว่าพี่น้องเฮ็ดบุญหลายนะครับสิเปิดเพลงให้พี่น้องได้ฟังจัก3ผลงานเพลงนะครับ3ผลงานเพลงหมอลำเสียงวิหกทำการแสดงให้แฟนๆได้รับชมครับ
นี่รับมาใช่ไหม
ถ้าดูอันนี้คือยังไง นี่เข้าไปในนี้
เนี่ยเข้าไปลบเลย
อันนี้เหรอ
ก็เลือก นี่ก็กดไปที่นั่นแหละ ไปเรียนตัวเนี่ยสิ่งที่เจ้าลบออกมาก่อน อืม มันอยู่ในถังขยะนั่น
ก่อนที่ทีมงานหมอลำเสียงวิหคจะทำการแสดง ใครขอเชิญแฟนๆทุกท่าน ได้โปรดยืนตรงเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความเคารพต่อสถาบันชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์เชิญครับ พระเจ้ากลุ่มศิลปินทีมงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ขอน้อมเกล้าถวายพระพรชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน อารยธรรมของบ้านเชียงคือเมืองเก่า ได้บอกเล่าความเจริญในหนหลัง 5,000 ปีคู่ธา